เปิดดวงชะตา ห้า ราศีมักดึงดูดโชคลาภด้านการเงิน มีเกณฑ์มั่งคั่งร่ำรวย ดวงชะตาของราศีใดจะมีดวงเรื่องการเงินและความมั่งคั่ง ที่มักจะมีเรื่องการเงินเข้ามาตลอด ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะห้าราศีดึงดูดโชคลาภด้านการเงิน มีเกณฑ์มั่งคั่ง ได้แก่ ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ชาวราศีตุลอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวศุกร์ ส่งผลให้พวกเขามีเสน่ห์และมีชั้นเชิง พวกเขาสามารถใช้เสน่ห์เหล่านี้นำไปสู่โอกาสทางธุรกิจ นอกจากนี้ชาวราศีตุลยังมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการรักษาความสมดุลในชีวิต ซึ่งรวมไปถึงความมั่นคงทางด้านการเงิน พวกเขาจึงมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จด้านการเงินอย่างต่อเนื่อง ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ชาวราศีพิจิก ขึ้นชื่อเรื่องความเฉลียวฉลาด ความเด็ดเดี่ยว และมีสัญชาตญาณ พวกเขามีความคิดเชิงกลยุทธ์ และเป็นผู้เจรจาที่ยอดเยี่ยม คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ชาวราศีพิจิก เป็นผู้ที่น่าเกรงขามในโลกของการเงิน ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ชาวราศีมีนอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวพฤหัส ส่งผลให้ชาวราศีมีนได้รับพรสวรรค์ด้านความคิดที่สร้างสรรค์ และการมีทัศนคติที่มองโลกในแง่ดี พวกเขามีสัญชาตญาณที่แม่นยำในเรื่องของธุรกิจ ซึ่งก็อาจดึงดูดโชคลาภทางการเงินแบบไม่คาดคิด ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรเป็นราศีที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวเสาร์ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความมีระเบียบวินัย และความทะเยอทะยานที่แรงกล้า ชาวราศีมังกรมีจรรยาบรรณในการทำงานที่แรงกล้า มุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมาย ซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จด้านการเงิน ความสามารถในการฝ่าฟันอุปสรรค และแนวทางเชิงกลยุทธ์ในเรื่องของการงานและการเงิน ทำให้ชาวราศีมังกรขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในราศีที่ได้รับพรด้านความมั่งคั่ง ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ชาวราศีพฤษภอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวศุกร์ ดาวแห่งความรักและความงาม ส่งผลให้ชาวราศีพฤษภมักดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิต ด้วยนิสัยที่มั่นคงและความรอบคอบ ทำให้มีความสามารถในการวางแผนการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้สร้างฐานะได้อย่างมั่นคง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ